ไขมันทรานส์ไขมันตัวร้ายที่ทำลายสุขภาพคุณจริงไหม เรามาติดตามหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ ดรวริศราดาวันนะคะ หมอปอสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องอาหารที่อาจจะทำให้ภูมิต้านทานเราดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นเรามาหาคำตอบร่วมกันนะคะ ก็คือตัวของไขมันทรานนั่นเองนะคะ ไขมันทรานเนี่ยมีอะไรแล้วก็อยู่ที่ไหนบ้างนะคะ เรามาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกัน ก็บอกว่าน้ำมันพืชที่ผ่านกรรมวิธีเนี่ยใช่ไขมันทรานหรือเปล่านะคะ มาหาคำตอบไปด้วยกันนะคะ ไขมันทรานเนี่ยเป็นกลุ่มไขมันนะคะ ที่เกิดจากกระบวนการในการเติมไฮโดรเจนบางส่วนนะคะ ลงไปเพื่อดัดแปลงโครงสร้างของน้ำมันพืชนะคะทำให้ไขมันเนี่ยไม่อิ่มตัวด้วยกระบวนการ hydrogenation หรือการเติมหมู่ไฮโดรเจนทำให้น้ำมันพืชมีลักษณะคงตัวที่อุณหภูมิห้อง ทนความร้อนได้สูงไม่เหม็นหืนแล้วก็เก็บรักษาไว้ได้นานนะคะ นี่คือคุณสมบัติที่ทำให้ไขมันเปลี่ยนโครงสร้างไปนะคะ ส่วนผสมในอาหารที่เรามักเจอไขมันทรานก็เช่นเนยเทียมเนยขาวครีมเทียมวิปปิ้งนะคะ ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ทั้งขนมปังกรอบเค้กพายพับต่างๆนะคะ น้ำมันที่ทอดซ้ำไม่ใช่แหล่งไขมันทรานแต่เป็นแหล่งของสารก่อมะเร็งนะคะ ยิ่งทอดซ้ำมากๆนะคะ ยิ่งมีสารก่อมะเร็งเพิ่มนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ โดยปกติแล้วไขมันอิ่มตัวในอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยจะเพิ่มเพิ่มปริมาณของคอเลสเตอรอลตัวไม่ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ไขมันทรานเนี่ยร้ายกาจกว่าไขมันอิ่มตัวเป็นสองเท่า เพราะนอกจากจะเพิ่มไขมันตัว แอล ดี แอล แล้วยังไปลดคอเลสเตอรอลตัวดีนะคะ ก็คือ เอช ดี แอล ลงอีก จึงเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดสูงได้เพิ่มขึ้น อีกสารพัดโรคก็จะตามมานะคะ เดี๋ยวจะมีแผนภาพสรุปให้ฟังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนเบาหวานความดันตับ ความทำให้ตับทำงานผิดปกติ นิ่วในถุงน้ำดี จอประสาทตาเสื่อม แล้วก็เสี่ยงต่ออัลไซเมอร์ ถ้าไม่ทานได้ยิ่งดีนะคะแต่ถ้าเอาเข้าไปแล้วคงเลี่ยงกันได้ยาก ดังนั้นองค์การอนามัยโลกนะคะ หรือ ดับเบิลยู เอช โอ จึงแนะนำว่าไม่ควรกินอาหารที่มีไขมันทรานเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่เราได้รับต่อวันนะคะ ซึ่งพลังงานเฉลี่ยที่เราควรได้รับอยู่ที่ สองพัน กิโลแคลอรี่ต่อวัน ก็เท่ากับว่าเราไม่ควรทานไขมันทรานเกิน สองจุดสอง กรัมต่อวัน หรือคิดเป็น ศูนย์จุดห้า กรัม หรือ ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อหน่วยบริโภค เพื่อให้เรามีสุขภาพดีนั่นเองนะคะ แสดงว่าไขมันทรานเนี่ยเป็นตัวแปรนะคะ ที่ทำให้เกิดภาวะอันตรายเกิดขึ้น แล้วคราวนี้มีโรคอะไรบ้างที่เสี่ยงต่อการเกิดไขมันทรานนะคะ ถ้าเรากินไขมันทรานเข้าไปนะคะ ก็คือมีการลดระดับไขมันชนิดดีในเลือด ก็คือ เอช ดี แอล จะลดลงถ้าเรากินไขมันทรานนะคะ ต่อมาก็คือเพิ่มระดับไขมันชนิดเลวในเลือด แอล ดี แอล ไตรกลีเซอไรด์ให้สูงขึ้น ทำให้มวลรวมของคอเลสเตอรอลทั้งหมดสูงขึ้นนะคะ ต่อมาก็คือเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและสมองนะคะ โรคหัวใจขาดเลือดแล้วก็โรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด อันนี้เป็นตัวแปรโดยตรงนะคะ ถ้าเราทานไขมันทรานส์ก็จะเพิ่มตัวนี้เข้าไปนะคะ ต่อมาก็คือเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานชนิดที่สอง หรือภาวะที่ดื้ออินซูลินไม่ตอบสนองต่ออินซูลินนั่นเองนะคะ ต่อมาก็คือเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งและเพิ่มการเป็นโรคอ้วนนะคะ แสดงว่าไขมันเนี่ยมีผลโดยตรงต่อร่างกายอย่างมากนะคะ คราวนี้เราจะป้องกันตัวเองจากไขมันทรานส์แล้วก็กินอย่างไรให้สุขภาพดีนะคะ ก็คืออันดับแรกเราต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันทรานส์ที่ส่งผลให้สุขภาพดีได้นะคะ เราจะต้องลดความเสี่ยงกับภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองอันเป็นการเสียชีวิตอันดับต้นๆของประเทศเรานะคะ โดยควรเลือกรับประทานอาหารเพื่อป้องกันตัวเองจากไขมันทรานส์ดังนี้นะคะ ในแต่ละวันเนี่ยควรรับประทานไขมันไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานหรือ สองถึงสาม ช้อนชาต่อมื้ออาหาร ไขมันหนึ่งกรัมเนี่ยให้พลังงานถึง เก้า กิโลแคลอรี่นะคะ เก้า แคลอรี่ ดังนั้นไขมันทรานส์ไม่ควรกินเกิน สอง กรัม ไขมันไม่อิ่มตัวไม่ควรเกิน ยี่สิบ กรัม อ่านสลากอาหารและสลากโภชนาการก่อนเลือกซื้อผลิตภัณฑ์โดยหลีกเลี่ยงอาหารที่มีคำว่า hydrogenated นะคะ oil เปรียบเทียบปริมาณไขมันทรานส์กับผลิตภัณฑ์ชนิดเดียวกันอื่นๆนะคะ เพื่อให้เลือกอะไขมันทรานส์ที่มีส่วนผสมเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ได้นะคะ เลี่ยงอาหารที่ทำจากเนยเทียม เช่น ครัวซองคุกกี้ เลือกรับประทานไขมันดีกลุ่มโอเมก้าสามให้ได้นะคะ เช่นปลาเต้าหู้แซลมอนน้ำมันคาโนล่า และอาหารที่มีไขมันต่ำกลุ่มกากใยอาหารสูง เช่นผักผลไม้ ธัญพืชที่ขัดสีน้อย เลือกใช้น้ำมันให้ถูกประเภทนะคะ โดยในหนึ่งครัวเรือนควรมีน้ำมันมากกว่าหนึ่งขวด เมนูผัดเมนูทอดธรรมดาใช้น้ำมันถั่วเหลืองหรือน้ำมันรำข้าวในปริมาณที่น้อยได้ เมนูทอดกรอบโดยใช้น้ำมันปาล์มนะคะ เพราะทนความร้อนได้นานกว่า ไม่ควรใช้น้ำมันถั่วเหลืองเนื่องจากมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงทำให้เกิดเป็นควันง่ายที่อุณหภูมิการทอดที่ต้องใช้ความร้อนสูง แล้วก็จะเกิดสารโพล่านะคะ ซึ่งเป็นตัวการทำให้เกิดสารก่อมะเร็งนั่นเองนะคะ ถ้าใช้น้ำมันถั่วเหลืองทอดอาหารที่มีความร้อนสูงนะคะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าน้ำมันทอดซ้ำหลายๆครั้งเนี่ยมีไขมันทรานเกิดขึ้นจริงหรือไม่ จากงานวิจัยพบว่าการใช้น้ำมันทอดซ้ำๆหลายหลายๆครั้งต่อการเกิดไขมันทรานนั้นนะคะ ตรวจพบว่าอาจจะมีเกณฑ์ของไขมันทรานอยู่ในเกณฑ์ต่ำ แต่น้ำมันที่ทอดซ้ำๆไม่ใช่เป็นแหล่งของไขมันทราน แต่เป็นอันตรายของน้ำมันทอดซ้ำก็คือมีสารก่อมะเร็งนั่นเองนะคะ คณะกรรมการอาหารและยาจึงได้ประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ สองร้อยแปดสิบสาม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เรื่องกำหนดปริมาณสารโพล่าในน้ำมันที่ใช้ทอดประกอบอาหารเพื่อจำหน่ายและประกาศฉบับนี้นะคะ ก็มีเพิ่มขึ้นใน ในฉบับที่ สามพันสี่ เอ่อ สามร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่องวิธีการผลิตอาหารนะคะ ที่ใช้น้ำมันทอดซ้ำให้มีการกำกับดูแลนั่นเองนะคะ แสดงว่าสารโพล่าที่เกิดขึ้นจากน้ำมันทอดซ้ำเนี่ยมีอันตรายต่อการเกิดมะเร็งนะคะ ดังนั้นเราต้องอย่าใช้น้ำมันทอดซ้ำบ่อยๆนะคะ อาหารที่มีส่วนประกอบของเนยเทียม หรือที่เรารู้จักกันก็คือมาการีนนะคะ เนยขาวนะคะ สามารถรับประทานได้หรือไม่นะคะ อาหารที่มีส่วนประกอบของเนยเทียมหรือเนยขาวนะคะ ผู้บริโภคยังสามารถรับประทานได้ค่ะ เนื่องจากปัจจุบันผู้ประกอบการน้ำมันและไขมันส่วนใหญ่ได้ปรับกระบวนการอื่นๆนะคะ แทนกระบวนการเติมไฮโดรเจนบางส่วน และมีการปรับสูตรผลิตภัณฑ์อาหารโดยใช้น้ำมันที่ผ่านการเติมไฮโดรเจนบางส่วนแล้ว อย่างไรก็ตามถ้าสามารถตรวจพบปริมาณไขมันทรานในผลิตภัณฑ์ข้างต้น แต่ก็ตรวจพบในปริมาณที่น้อยเมื่อเทียบกับสมัยก่อนนะคะ ที่ใช้น้ำมันผ่านการเติมไฮโดรเจนบางส่วนนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆที่สามารถทำให้เรามั่นใจในการบริโภคมากขึ้นได้นะคะ น้ำมันบริโภคผ่านกรรมวิธีนะคะ เป็นแหล่งของไขมันทรานจริงหรือไม่นะคะ น้ำมันที่บริโภคผ่านกรรมวิธีหรือน้ำมันพืชนะคะ เช่นกลุ่มผลของปาล์มเมล็ดถั่วเหลืองมาสกัดจนได้เป็นน้ำมันดิบ จากนั้นนำมาผ่านกรรมวิธีนะคะกำจัดยางกลิ่นสีสิ่งเจือปนแล้วก็กรดไขมัน จนได้เป็นไขมันเป็นได้น้ำมันที่บริสุทธิ์นะคะ กระบวนการเหล่านี้นะคะจะใช้คำว่าผ่านกรรมวิธีนะคะ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนการเติมไฮโดรเจนบางส่วนแต่อย่างใด ดังนั้นน้ำมันที่ผ่านกรรมวิธีจึงไม่ได้เป็นแหล่งของไขมันทรานนะคะ เขาจะใช้คำว่าผ่านกรรมวิธีไว้ที่ข้างขวดนะคะ เป็นฉลาก การดำเนินการตามกฎหมายกรณีตรวจพบการใช้น้ำมันหรือไขมันที่ผ่านกระบวนการเติมไฮโดรเจนบางส่วนในผลิตภัณฑ์อาหาร ผู้ผลิตนำเข้าหรือจำหน่ายอาหารจะต้องปฏิบัติตามประกาศฉบับนี้หากฝ่าฝืนประกาศซึ่งออก ตามมาตราหกนะคะ วงเล็บแปดจะมีจะมีโทษตามมาตราห้าสิบนะคะ คือต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสองปีและปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท นะคะ อันนี้ก็เป็นการคุ้มครองผู้บริโภคของคณะกรรมการอาหารและยาไว้นะคะ เพราะว่าไขมันทรานเนี่ยมีผลกับร่างกายมากนะคะ คราวนี้เรารู้ไว้ใช่ว่านะคะว่าปริมาณไขมันแต่ละชนิดที่ร่างกายควรได้รับต่อวันนะคะ ถ้าเป็นกลุ่มไขมันอิ่มตัวควรได้น้อยกว่า เจ็ด เปอร์เซ็นต์ ของแคลอรี่ทั้งหมดที่ได้รับต่อวัน ถ้าเป็นไขมันไม่อิ่มตัวทั้งเชิงเดี่ยวและเชิงซ้อนไม่เกิน ยี่สิบห้ ห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแคลอรี่ทั้งหมดที่ได้รับต่อวัน ถ้าเป็นคอเลสเตอรอลทั้งชนิดที่ดีและไม่ดีควรไม่ควรเกิน สามร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ถ้าเป็นไขมันกรดโอเมก้าสามนะคะ ควรได้รับอย่างน้อยนะคะ วันละ ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ยิ่งได้เยอะยิ่งดีนะคะ โอเมก้าสามนะคะ เพื่อช่วยช่วยลดปริมาณไขมันตัวไม่ดีได้ด้วยนะคะ ไขมันทรานส์นะคะ ให้เป็นเรื่องเล็กทำได้ด้วยวิธีกำจัดง่ายๆ อยู่ ห้า วิธีนะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องเปลี่ยนนะคะ โดยการปรับเปลี่ยนอาหาร อาหารยุคนี้ต่างมีส่วนผสมของไขมันทรานส์ปะปนอยู่เกือบทุกเมนูนะคะ ควรเริ่มต้นจากการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ เราต้องรู้แล้วนะคะว่าอาหารที่ดีต่อสุขภาพมีอะไรบ้าง แล้วก็ควรประกอบอาหารที่ดีให้คนที่ท่านรักทานทุกวันนะคะ ข้อสอง เพิ่มไขมันชนิดดี ไขมันดีหรือ เอช ดี แอล จะเป็นตัวช่วยทำทำลายไขมันเสียหรือตัวไม่ดีให้น้อยลง รับประทานไขมันที่มาจากธัญพืช เนื้อสัตว์ ไขมันจากธรรมชาติที่เป็นแบบอิ่มตัวในเชิงเดี่ยว เช่นกลุ่มน้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น และน้ำมันอัลมอนด์ จะช่วยลดการทานไขมันเสียลงได้ด้วยนะคะ ก็คือเราบริโภคให้เป็นนั่นเองนะคะ ต่อมาเน้นผักและผลไม้ ภายในผักและผลไม้จะมีไฟเบอร์สูง ควรแบ่งมื้ออาหารออกเป็นอาหารคาวกับผลไม้ตบท้ายทุกมื้อ เพื่อให้ไฟเบอร์ที่อยู่ภายในผลไม้เข้าไปชะล้างไขมันหลังการรับประทานอาหารคาวได้นะคะ อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารเพิ่มไฟเบอร์เข้าไปในระบบร่างกายนะคะ ต่อมาเราต้องเน้นอาหารที่ฟื้นฟูเซลล์ ต้องเป็นอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง เช่นกลุ่มผักใบเขียว ผลไม้สีเหลือง สีส้ม สีแดง สีม่วง กลุ่มผลไม้ตระกูลนี้นะคะ ก็จะมีในกลุ่มผลเบอร์รี่ มัลติเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่นะคะ มันม่วง ข้าวโพด หรือฟักทองเป็นต้นนะคะ เพื่อฟื้นฟูเซลล์ กลุ่มนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเขาบอกว่าให้เคลื่อนไหวร่างกายอยู่เสมอ ก็สามารถเปลี่ยนไขมันทรานส์ได้นะคะ โดยการขยับร่างกายอาจจะเดินหรือเคลื่อนไหว เพื่อเร่งการเผาผลาญไขมันทรานส์ที่เราได้รับเข้าไปให้มีมากขึ้นนะคะ พอเราขยับร่างกายก็เท่ากับเป็นการเผาผลาญนะคะ ไขมันดีค่ะ ไขมันดีอยู่ที่ไหน ก็คือไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวหรือโอเลอิกนะคะ แอซิด เป็นไขมันที่ดีต่อสุขภาพ ซึ่งเป็นกรดไขมันที่ร่างกายสร้างเองได้อยู่ แต่ถ้าหากรับประทานอาหารเข้าไปมากๆ ก็จะให้ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลชนิดดีเพิ่มขึ้นและช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีลงได้ด้วย ยังทำให้ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดทั้งในสมองได้อีกด้วยนะคะ อาหารที่มีไขมันชนิดนี้อยู่ปริมาณสูงก็ได้แก่กลุ่มถั่วเปลือกแข็งนะคะ เมล็ดธัญพืชต่างๆ น้ำมันข้าวโพดนะคะ ปลาที่มีไขมันสูง น้ำมันจากเมล็ดดอกคำฝอยเป็นต้นนะคะ ต่อมาก็คือไขมันดีชนิดที่สองก็คือไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนนะคะ เป็นกรดไขมันที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ และจำเป็นต้องได้รับจากอาหารได้แก่ถั่วเปลือกแข็งเมล็ดพืชต่างๆ อะโวคาโด น้ำมันมะกอก น้ำมันคาโนล่า และน้ำมันถั่วลิสง นะคะ กลุ่มนี้เราทานเพราะว่าเราสร้างเองไม่ได้ ต่อมาเป็นโอเมก้าสามค่ะ เป็นไขมันที่เด่นที่สุดในบรรดาไขมันที่ดีทั้งหมดที่มีต่อร่างกาย เพราะว่าเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้ว จะช่วยต่อสู้กับอาการอักเสบต่างๆ และยังช่วยควบคุมการแข็งตัวของเลือด ทำให้ความดันโลหิตและไตรกลีเซอไรด์ในร่างกายลดลง เป็นการช่วยปกป้องการเกิดโรคหัวใจ อัมพฤกษ์อัมพาต หรือสโตรก หลอดเลือดในสมองตีบแตกตัน ลดการอักเสบของโรคไขข้อเสื่อม รูมาตอยด์ ลดอาการปวดหัวไมเกรน และปวดประจำเดือน เพิ่มภูมิคุ้มกันร่างกายและลดอาการโรคภูมิแพ้ได้แก่ไข่นะคะ ดอกกระหล่ำ ปลาแซลมอน น้ำมันตับปลา ถั่ววอลนัท ถั่วเหลือง น้ำมันคาโนล่า ผักโขม ซึ่งสมาคมโรคหัวใจแห่งประเทศสหรัฐอเมริกายังได้แนะนำว่าถ้ารับประทานอาหารที่เป็นทำจากปลาทะเลน้ำลึกได้อย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง ครั้งละประมาณ หกถึงสิบ ออนซ์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยแปดสิบ กรัมต่อ สัปดาห์นะคะ ก็จะช่วยป้องกันภาวะโรคหัวใจ โรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะคะ ต่อมาค่ะ โอเมก้าหก เป็นไขมันที่มีทั้งคุณและโทษ ประโยชน์ของมันก็คือช่วยป้องกันโรคหัวใจนะคะ โดยลดการแข็งตัวของเลือด ลดอัตราโรคความดันโลหิตสูง ลดการขยายตัวของเซลล์มะเร็ง ช่วยบำรุงตับ โดยเฉพาะผู้ที่ที่ติดสุราหรือเป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง ป้องกันโรคสมองเสื่อม โรคอัลไซเมอร์ โดยลดการแข็งตัวของเยื่อหุ้ม นะคะ ที่เม็ดเลือดแดง แล้วก็ส่งผลให้สมองได้รับออกซิเจนมากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในเลือดได้อีกด้วยนะคะ แต่ก็ต้องใช้คู่กันกับโอเมก้าสามอยู่ดีนะคะ โอเมก้าสามกับหก นะคะ ถ้าไม่สมดุลนะคะ ระหว่างสามกับหกก็เกิดโทษทันทีนะคะ ไขมันเลวค่ะ เราต้องมารู้จักไขมันเลว เพราะไขมันทรานอยู่ในกลุ่มไขมันเลว ไขมันเลวมีไขมันอิ่มตัวค่ะ ตัวแรกนะคะ ซึ่งร่างกายสร้างเองได้นะคะ และยังได้จากการรับประทานอาหารอีก ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลชนิดนี้นะคะ ไม่ดี รวมชนิดที่ไม่ดีเนี่ยสูงขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงของโรคเบาหวานชนิดที่สอง ก็คือภาวะดื้ออินซูลินขึ้นมาอีกด้วย อาหารที่มีไขมันชนิดนี้อยู่ในปริมาณสูงได้แก่เนื้อสัตว์ อาหารทะเล ผลิตภัณฑ์จากนม น้ำมันปาล์มหรือน้ำมันมะพร้าวเป็นต้น อันที่สองก็คือคอเลสเตอรอลก็คือไขมันเลวนะคะ สามารถพบได้ในทุกเซลล์ของร่างกาย โดยปกติคอเลสเตอรอลในร่างกายจะได้รับมาจากสองแหล่ง ก็คือร่างกายสร้างขึ้นเองได้กับได้รับจากคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดีนะคะ ก็คือ แอล ดี แอล เข้าสู่กระแสเลือดไปสะสมมากๆ เข้าจะทำให้เกิดตะกันในหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดแข็งนะคะ แล้วก็มีกลุ่ม ขนาดของ ทางเดินเลือดเนี่ยลดลงนะคะ เพราะว่ามีตะกัน มีแคลเซียม มีหินปูน มีไขมันไปเกาะซะแล้วนะคะ ส่งผลทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ และเป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิตกระทันหัน หรือกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะคะ ก็คือหลอดเลือดในสมองตีบแตกตันได้ นะคะ ต่อมาไขมันทรานนี่แหละนะคะ จึงอยู่ในกลุ่มไขมันเลวนะคะ ดังนั้น แสดงว่าไขมันทรานส์คือไขมันตัวไม่ดีนะคะ เกิดจากกระบวนการเติมไฮโดรเจนลงไปในน้ำมันพืชนะคะ ซึ่งเป็นของเหลวทำให้น้ำมันเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นของแข็ง เราเรียกกระบวนการนี้ว่า hydrogenation นะคะ โดยไขมันชนิดนี้จะมีมากที่สุดในมาการีนชนิดแท่ง เนยขาว เนยขาวนะคะ อาหารที่มีส่วนประกอบของเนยขาวหรือมาการีน จำพวกขนมและอาหารฟาสต์ฟู้ดอย่างเช่น คุกกี้เค้ก ขนมปัง ขนมปังขาว โดนัท เฟรนช์ฟราย เป็นต้น ไขมันตัวร้ายยังได้ลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะ ชนิดที่ดีในเลือดไปด้วยอีกนะคะ ไขมันชนิดนี้ยังมีความเกี่ยวข้องกับการเกิดโรคอัลไซเมอร์ จอประสาทตาเสื่อม นิ่วในถุงน้ำดี และการอักเสบ ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคเรื้อรังอีกมากมาย และยังเพิ่มความเสี่ยงให้กับผู้หญิงอาจทำให้มีบุตรยากอีกด้วย ไขมันทรานนะคะทำให้เกิดโรคเรื้อรังมากมายนะคะ ต้องระวังนะคะ ผู้บริโภคควรทำอย่างไร อันนี้เป็นคำแนะนำในการก่อนเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ อาหารต่างๆ ต้องดูฉลากโภชนาการให้เป็นนะคะ อันดับแรกท่านต้องอ่านฉลากข้างอาหารนะคะ ข้างผลิตภัณฑ์ที่ท่านจะซื้อนะคะ ก่อนเลือกซื้อทุกครั้งนะคะ มันจะมีการบอกอยู่ว่ามีไขมันทรานเท่าไหร่นะคะ บางทีขึ้นว่าไขมันทราน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คืออาจจะมีประมาณ ศูนย์จุดห้า ก็ได้ ดังนั้นถ้าเราเลือกซื้อ นะคะ แล้วเรากินต่อวันหลายๆชิ้นเนี่ย ก็จะมีปัญหาได้นะคะ เลือกรับประทานอาหารที่มีไขมันต่ำ แล้วก็ให้ใยอาหารสูง เช่นผักผลไม้ ธัญพืชขัดสีน้อย เลือกรับประทานอาหารให้หลากหลายและในปริมาณที่เหมาะสม ควรเลือกใช้น้ำมันที่ถูกประเภทและตรงตามวัตถุประสงค์ของการใช้งาน ให้หลีกเลี่ยงการกินอาหารมันอาหารทอดหันมากินอาหารจำพวกอบนึ่งต้มแทนนะคะ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยนะคะ ครั้งละ สามสิบ นาที อาทิตย์ละ สาม วันก็ยังดีนะคะ เพื่อเป็นการเผาผลาญไขมันตัวไม่ดีออกไปจากร่างกาย อันนี้เป็นแผนภาพสรุป ว่า ห้า โรคอันตรายที่เกิดจากไขมันทรานนะคะ อันนี้ทางโรงพยาบาลศรีนครินทร์ได้สรุปไว้ให้นะคะ ก็จะมีเห็นไหมคะ ไขมันทรานเกิดจากน้ำมันพืชบวกไฮโดรเจนนะคะ แล้วก็จะเกิดผลเสียกับโรคหัวใจโรคหลอดเลือดนะคะ โรคไขมันนะคะ โรคไขมัน โรคความดัน โรคเบาหวานนะคะ กลุ่มของอันตรายของไขมันทรานต่อโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วน ทำให้เกิดโรคอ้วน โรคหัวใจและหลอดเลือด ทำให้หัวใจขาดเลือดหรือหัวใจตีบตันได้นะคะ หลอดเลือดสมองตีบตันนะคะ ไขมันในเลือดสูงขึ้น โรคเบาหวาน โรคความดัน โรคสมองเสื่อม โรคอัลไซเมอร์ แล้วก็จอประสาทตาเสื่อมได้นะคะ นี่คืออันตรายของไขมันทรานนะคะ ทำให้เกิดภาวะไขมันในเส้นเลือดสูงขึ้น แล้วก็ส่งผลต่ออวัยวะต่างๆอีกมากมายนะคะ ต่อมานะคะ ข้อมูลทุกอย่างที่หมอพูดถึงมาทั้งหมดนะคะ ได้รับการรวบรวมนะคะ จากเว็บไซต์นะคะ ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะ กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข แล้วก็องค์การตลาดเพื่อเกษตรกร ซึ่งคิดว่าข้อมูลเหล่านี้คงจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ เพราะว่าการรวบรวมข้อมูลเรื่องไขมันทรานส์เนี่ยทำให้ท่านเริ่มตื่นตระหนัก แล้วก็ รู้จักเลือกบริโภคให้เป็น ถ้าเรายิ่งกินไขมันทรานส์เข้าไปมาก เรายิ่งมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคโดยเฉพาะโรคหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง แล้วทำให้เกิดภาวะอ้วนนะคะ แล้วทำให้เกิดภาวะดื้อต่อระดับอินซูลินได้นะคะ ทำให้เบาหวานเพิ่มขึ้น มีมวลรวมของความอ้วนมากขึ้น อาจจะปวดเข่าปวดหลังปวดเอวต่อมาตามมาได้ทำให้การทำกิจวัตรประจำวันโดยรวมเนี่ยไม่ไม่ประสบผลสำเร็จหรือมีประสิทธิภาพลดลงนะคะ ความจำเป็นนะคะของการเรียนรู้เรื่องอาหารเป็นยาเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมาก ดังนั้นนะคะ เวลาเหมือนถ้าบางท่านติดกาแฟที่มีส่วนผสมของสมุนไพรหลากหลายชนิด หรือเป็นประเภทกาแฟสำเร็จรูปก็คือมีทั้ง ความหวานความมันอยู่ในตัวให้เลือกพิจารณานะคะ กาแฟที่ไม่มีไขมันทรานส์นะคะ ให้เป็นไขมันจากถั่วเหลืองแทนก็จะดีมากๆนะคะ เพื่อส่งเสริมสุขภาพดีนะคะ เพราะว่าหมอปอก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคอกาแฟ แต่ว่าหมอปอจะทานกาแฟดำนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ติดตามหมอปอได้นะคะ ที่ Facebook ดอกเตอร์วริศราดาวันนะคะ YouTube Hug Health and Herb ไลน์ แอดก็สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ได้เลยเพื่อเข้ากลุ่มสมุนไพรของพื้นบ้านของจังหวัดชุมพรนะคะ ในนามวัดคีรีวงศ์นะคะ เพราะว่าหมอปอเป็นสาขาที่สิบสามของวัดนี้นะคะ เพื่อส่งเสริมการใช้สมุนไพรอย่างมี อย่างมีองค์ความรู้ แล้วก็พัฒนาตัวเองให้รู้จักอาหารเป็นยาที่ดีต่อสุขภาพ นะคะ แล้วก็ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดจากการ ถือว่ามาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องไขมันทรานในวันนี้ นะคะ ซึ่งเป็น อี พี ที่สามสิบสองแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านได้ติดตามนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองอย่างมีสุขภาพดีนะคะ ส่วนอาหารที่ดีต่อเลือดต่อหัวใจก็อยู่ที่ อี พี ที่ยี่สิบสี่นะคะ ติดตามดูกันได้นะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ แล้วก็อยากให้ทุกท่าน ถ้าคิดว่าเป็นข้อมูลที่ดีให้กดไลค์ให้หน่อยนะคะ ถ้าคิดว่าเป็นข้อมูลที่ใช่ แล้วก็เพื่อนๆควรได้รู้ด้วยก็แชร์ออกไปเลยค่ะ เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆ และร่วมเป็นสะพานบุญให้กับหมอปอนะคะ ในการช่วยส่งต่อ ความดีวันละนิดกันนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ